ไม่ต้องมีประสบการณ์ก็วาดได้ กับสเต็ปวาดรูปคนจูบกันยังไงให้ดูสมจริง ฟินจนหยุดไม่อยู่ ขอหน้าจอสองทีแล้วไปดูกัน เริ่มที่วาดรูปหัวใจขึ้นมาหนึ่งดวงใหญ่ๆ แบ่งตรงกลางและเติมเส้นโค้ง ให้กลายเป็นส่วนหัวและช่วงตาของทั้งสองคน สเต็ปต่อไปให้ใช้เส้นซิกแซกวาดเป็นส่วนต่างๆของใบหน้าแบบหันข้าง trick อยู่ที่เราจะวาดให้จมูกของคนซ้ายบังจมูกคนขวา ส่วนคางของคนขวาให้เอียงมาบังคางของคนซ้ายแบบนี้สำคัญมากช่วงปากที่ประกบกันให้วาดเป็นรูปตัว S แบบนี้ เก็บรายละเอียดของใบหน้าทรงผมและชุดลงไป และสเต็ปสุดท้ายไปเติมสีสันให้ภาพนี้ยิ่งฟินกว่าเดิม ด้วยสีน้ำเรเนซองส์สีสดระบายสวยด้วย pigment ระดับ artist ลงสีผิวชั้นแรกด้วยเฉดที่อ่อน เป็นช่วงแสงตกกระทบบนใบหน้าอย่างโซนหน้าผากและโหนกแก้ม เพิ่มเฉดของเงาตามช่วงจมูก ริมฝีปากและกรอบหน้าแบบนี้ เก็บรายละเอียดของสีผมและชุดด้วยสีจากในกล่อง ระบายง่ายๆ สีสดชัดแห้งแล้วไม่ drop แล้วเราก็จะได้รูปคนจูบกันที่ฟินทะลุจอไปเลย สิบ เต็ม สิบ ทุกคนอยากให้เราสอนวาดอะไรเป็นภาพต่อไป คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ